สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Fortuner นะฮะ สามจุดศูนย์ V ขับ สี่ฮะ โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสี่ นะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยครับ สภาพสวยมากฮะ ไมล์กริบ ขับ สี่นะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน โฟร์ Wheel สวยๆเลยครับ ภายในสวยนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise cruise control นะ วิทยุเครื่องเล่น จอ NAVI นำทางครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะ เบาะหนังสีดำครับ สภาพสวยเลยครับ เบาะไม่โทรมนะ ไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงา แอร์ราวหลังคานะ แถวสองแถวสามพร้อมนะครับ คนนั่งไม่ร้อนครับ ท้ายก็กว้างขวางครับ เบาะพับได้ขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยใช้งานได้ยาวๆครับ จอ NAVI นะครับ พร้อม พร้อมกล้อง ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นเข้าศูนย์ตลอดนะครับ book service ครบ กุญแจครบสองดอกเลยนะครับคันนี้ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า